เอาละครับ สวัสดีครับผู้เล่นRoblox ทุกคนนะครับ Rider World นะ โอ้ลืมนะครับว่าจะพูดอะไรก็คลิปนี้ครับหลายคนเนี่ยพูดมานานมากเลย ซึ่งที่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำนะครับในการคลิปรีวิวของ Xtreme เพราะว่า Xtreme มันเป็น unit ที่มันเก่าแล้วนะครับ ก็เลยมองว่าไม่คงจะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องรีวิวตัวนี้ แล้วก็หลายๆคนที่เล่นกันมาอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจกันดีว่าตัวของ Xtreme เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เป็น meta อยู่นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะด้วยความที่แบบตัวก็เก่า แล้วก็หลายๆคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยผมเลยมองว่าตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำนะครับ แต่ว่า อัปเดตที่ผ่านมาครับไม่มั่นใจว่า patch 1.9 อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับ ก็คือมันเป็นอัปเดต Blade แล้วก็จะมีทั้งฉายาครับ แล้วก็เป็นโทเทมใหม่เข้ามาที่พูดตามตรงว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้ Double Xtreme เนี่ยเก่งขึ้นมาระดับหนึ่งเลย ผมใช้คำว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ คือมันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะทั้งที่ตัวมันก็เป็นตัว meta อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับก็จะเลยได้โอกาสมารีวิวตัวละครอย่าง Double Xtreme นะครับว่า วิธีการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแบบว่าของใหม่มันส่งผลมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะที่มาดูกันก่อนว่าของใหม่มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือโทเทมเนี่ยคือผมอาจจะไม่ได้บอกนะว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับผมก็อาจจะต้องไปดูของทางรายละเอียดเนาะรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะต้องไปดูของทางของช่องของท่านอื่นนะครับที่เขาเคยทำเอาไว้ใน YouTube นะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราจะใช้โทเทมเป็น Truth Space นะครับซึ่ง Truth Space เนี่ยมันเป็นโทเทมใหม่ที่มาพร้อมกับอัปเดต Blade นะครับที่อัปเดตล่าสุดเลยเนาะซึ่งก็คือเราเรื่องของ mana เรื่องของเลือดที่มันบวกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือมันจะมีpassive อย่างหนึ่งครับก็คือมันจะทำให้การโจมตีปกติครับมันจะติด stack เอาไว้นะครับเวลาเราตีครบ5 stack เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะระเบิดเป็น damage นะครับอันนี้ก็จะเป็น damage เสริมเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะเป็นฉายาใหม่นะครับก็คือฉายาอย่าง Undead Sealer นะครับซึ่ง Undead Sealer เนี่ยก็จะอัญเชิญนะครับผมการ์ด Blade ออกมาทำ damage เสริมด้วย ซึ่งก็คือถ้าให้ผมพูดตามตรงเนาะโดยรวมสั้นๆจะประมาณนี้ก่อน ทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ตัวละครนะครับว่า เกียร์ที่ใส่เนี่ยนะครับผมเนาะถ้าเราไม่นับฉายาใหม่แล้วก็โทเทมใหม่นะครับเราใช้เป็นอะไรบ้าง ซึ่งของ 2 ชิ้นที่เราจะใส่กันนะครับมันจะเป็นของถาวรอยู่ละ อันเนี้ยก็ไม่ต้องใช้ของอีเวนต์อะไรมากขนาดนั้น ก็จะใส่เป็น Chrono Controller Double Empower Belt นะครับซึ่งผมมองว่า หลายๆคนก็ควรจะน่าจะไม่มีปัญหาในการหาของ เพราะว่าไม่ใช่ของอีเวนต์เลยนะครับก็ไม่ต้องหาอะไรมาแทนเนาะ <laughs> เพราะว่าเรา craft ตอนไหนก็ได้มันเป็นของอีเวนต์นะอ่ะมันเป็นของที่ไม่ใช่ของอีเวนต์นะครับเป็นของถาวรส่วน stat นะครับผมก็จะใส่เป็น DEX นะครับ7% 5%แล้วแต่ว่าใครมีเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใส่เป็น DEX เนาะเพราะตัวละครมันจะเน้นไปที่skill เป็นหลักเลยนะครับใครมี strength อาจจะใส่ไปก่อนก็ได้ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าตัวละครก็ใช้ M2 เหมือนกัน ทีนี้ครับ เรามาดูกันที่ skill เนาะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะใช้ skill อะไรบ้างนะครับ skill แต่ละอันเป็นยังไงแล้วก็ใช้อันไหนดีนะครับเพราะว่า Double Xtreme เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ skill มันเยอะมากนะครับมันมีประมาณ 6 skill หลักๆนะครับ ทีนี้ขออนุญาตกดไปที่ dummy ก่อนนะครับ โอเค นะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง M1 M2 จะไม่มีอะไรมากนะครับ ทีนี้นะครับM1 เนี่ยเป็นการตีธรรมดานะครับ M2 จะเป็นการยิงแสงเลเซอร์นะครับ ซึ่งมันทำ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะอ่ะทุกคนลองดูเนาะ ก็คือ M2 1ที damage อยู่ที่ 9,000 เลย นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ย ข้อดีของท่า M2 นะครับ หรือว่ากดคลิกขวาเนี่ย มันก็คือมันจะดูด mana ค่อนข้างที่จะเยอะครับ แล้วก็ถ้า M2 จะเป็นท่าที่ถ้าเราเล่น Double Extreme เนี่ยจะเป็นท่าที่เราต้องใช้เสมอ เพราะว่าเราจะสังเกตดูครับว่า mana ของ Double Extreme นะมันน้อย 1,000 แต่ว่าตัวของ mana ที่มันต้องใช้ในการออกท่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ เช่น ER ก็เอาไปละ 265 ulti ก็ใช้ไปเลยครึ่งหนึ่งก็คือ 530 ดังนั้นเนี่ยตัวละครเนี้ยจะเป็นตัวละครที่ต้องกด M2 ในการรี mana เสมอเลย ผมใช้คำว่าเสมอเนาะก็คือต้องกดแน่ๆ ไม่งั้น mana จะไม่พอใช้ครับ เพราะว่าท่ามันบางท่าก็รี mana น้อยมาก บางท่าก็ไม่รี mana เลยนะครับ ที่มาดูกันครับ M1 นะครับ M1E ก่อนเลยนะครับ โอเค นี่ ก็จะเป็นการถ้าจะเป็นการฟันไปข้างหน้า damage อยู่ที่ 16,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อาจจะใส่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณ 15,000เนาะต่อมาขออนุญาตดูด mana นิดหนึ่งนะครับอ่ะเห็นไหม M2 จะเป็นท่าที่เราใช้ในการดูด mana เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น M2E ครับ M2E นะขออนุญาต ฉีดไปทางนี้ แล้วก็หมุนไปทางนี้นะครับอ่ะ นะครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 ซึ่งผมพูดตามตรงก็คือ M2E เนี่ย มันแรงมากนะครับ มันแรงแบบมันแรงจริงๆนะดูนะครับ อ่ะแล้วก็ เห็นปะ เออ มันแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ cooldown มันค่อนข้างที่จะไว ผมมองว่ามันใช้ cooldown เท่ากันกับท่าของ M1E เลยดังนั้นเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นท่า M2E ไปเลยนะครับ เพราะว่า M2E มันค่อนข้างที่จะแรงอ่ะประมาณนี้แล้วก็เวลาเล่นเนี่ย เวลาเราเติม mana เราต้องกด M2 อยู่ละ ก็กด M2E ไปเลยนะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะ ต่อมานะครับเป็นท่า M1R นะครับ นะครับ M1R ก็จะพุ่งไปฟันเหมือนกัน แล้วก็มีแสงเลเซอร์หมุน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 นะครับ damage ก็ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแรงนะ ดูด mana นิดนึงครับอ่ะอีกทีหนึ่งเนาะ ปึ๊บ โอเคเห็นไหมประมาณ 30,000 นิดๆนะครับ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นท่า M2R นะครับเรา cooldown นิดนึงนะครับ M2R ครับ แล้วก็ M2 ไปก่อนนะครับ 4,000 อ่ะแล้วก็อย่างนี้ โอเค damage เนี่ยมันจะน้อยกว่า damage จะน้อยกว่า M1R นะครับ ส่วนตัวผมนะ โอเคทีนี้เนี่ยเรื่องของ damage เนี่ยนะครับผมมองว่าการเลือกใช้ท่าอันเนี้ยผมมองว่าแล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าถามผมว่าออกท่าอะไรดีส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่าผมมองไปที่เรื่องของความสะดวกสบายในการเล่นเป็นส่วนใหญ่มากกว่า ตัวอย่างเช่นครับ ถ้า E เนี่ย M2E มันจะแรงสุดใช่ไหมอ่ะดังนั้นท่าเนี่ยก็จะเป็นท่าที่เราอาจจะใช้บ่อยหน่อย อย่างท่า R เนี่ยท่า R ก็จะเป็น M1R ถูกไหม อ่ะทีเนี้ยเรื่องของการใช้งานอ่ะผมมองว่ามันแล้วแต่ครับ บางคนอาจจะเล่นเป็น M2E M1R ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ ผมมองว่าอันนี้แล้วแต่เลย แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะมองว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนไปกด M1 เยอะ ผมก็จะกดเป็นM2E นะครับ เป็นท่าจ่าย damage หลักอ่ะ M2E แล้วก็ M2R อ่ะ อันนี้คือ skill ที่ผมจะเล่นหลักๆเลย เพราะว่าผมขี้เกียจไปเปลี่ยนเป็น M1 M2 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ จากนั้นครับก็จะเป็น ulti นะครับก็คือท่า V นะครับโอเค ก็จะเป็นท่าที่เราใช้จ่าย damage หลักเหมือนกันนะครับ ก็คือเห็นไหมมันจะกระโดดถีบลงตรงไหนก็ได้แต่ว่า hitbox มันค่อนข้างที่จะกว้าง ulti ทีนึงน่าจะเข้าอยู่ที่ประมาณโดยรวมเนาะประมาณ 300,000 เพราะว่ามันแทงก่อนทีหนึ่งเข้า100,000แล้วก็กระโดดลงมาก็ประมาณ 200,000 ก็เป็น 300,000โดยประมาณนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมเล่นหลักๆเนาะผมจะเล่นเป็นท่าอย่างนี้ครับอ่ะ เนาะก็คือ อย่างนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็กด V นะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ combo ไปเรื่อยๆ แล้วก็กด M2 ไปเรื่อย M2 ต้องกดเรื่อยๆนะครับ เพื่อเติม mana นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย เรื่องของท่า E ท่า R ผมมองว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่คนสะดวก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องจ่ายท่า E ท่า R แล้วก็ ulti เป็นปกติเนาะในการจ่าย damage ซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่คนสะดวก แต่ว่าผมอาศัยเรื่องของความสะดวกของการเล่นของผมเป็นหลัก ผมเลยมองว่าผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่า ส่วนคนบางคนอาจจะชอบเป็น M1E ก็ได้กับ M1R อันนี้ก็แล้วแต่เนาะบางคนอาจจะเล่นเป็นอย่างนี้ อ่ะบางคนอาจจะเล่นประมาณนี้ ก็ได้ นะครับ ก็ไม่มีใครผิดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่า แต่ละคนชอบขนาดไหนนะครับ แล้วก็อย่าง ผมก็ลืมอธิบายไปนะครับว่าเกียร์ส่วนหัวเนี่ย เราก็จะติดเป็น perk ชินมังนะครับ เพราะว่าชินมังตัวละครเนี่ยมันใช้ skill เป็นหลักอยู่ละ เวลาเรากดชินมังเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็กด E R V ไปเต็มแล้วก็กดรีไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับมาอยู่ในจุดที่สำคัญของเราดีกว่าว่าทำไม patch เนี้ยผมมองว่า Double XD มันเก่งขึ้นมา เพราะว่า มันเป็นเรื่องของโทเทมใหม่นะครับ ทีเนี้ยผมขออธิบายตัวของโทเทมใหม่เลยกันนะว่าโทเทมใหม่เนี่ยมันเก่งยังไงนะครับ อย่าง True Space เนี่ย True Space มันบอกว่า อ่ะนะครับ กดไปปุ๊บ To Space มันบอกว่าการโจมตีปกติครับ การโจมตีปกติคืออะไรก็คือ M1 M2 นะครับ มันจะแตะสถานะให้กับ monster ครับที่ชื่อว่า Space ซึ่งถ้าสถานะ Space มันครบเมื่อไหร่เนี่ย ครบ 5 เมื่อไหร่ มันจะระเบิดออกนะครับทำ damage แล้วก็จะมี passive เพิ่มครับ เขาบอกว่าถ้าเราใส่โทเทมนี้ควบคู่กับฉายาของ base ฉายาไหนก็ได้เนี่ย ซึ่งมันมี 2 อันไอ้ระเบิด passive เนี่ยของ Space จะทำ damage เป็น Ultimate Damage นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูกันเนาะจุดเด่นของตัวละครของ Double Extreme เลยคือเราจำเป็นที่จะต้องกด M2 ในการใช้คำว่าอะไรดีในการเติม mana ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ย normal attack เราจะใช้เป็นปกติอยู่แล้วข้อดีอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้ากด M2 เนี่ยครับ มันทำ damage หลายฮิตมากๆ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ stack ที่มันได้จาก passive ของ Two Space เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเต็มไวเห็นไหมอันเมื่อกี้ผมเฉียดๆผมขึ้นมาแล้วหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นประมาณ 5 นะครับ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งให้มันเหมือนกับ 6 เนี่ยมันก็จะระเบิดเลย อ่ะทีนี้นะครับดูปึ๊บ อ่ะอันนี้ 1 นะครับ ทีหนึ่งปึ๊บเห็นไหมมันครบพอดีเลยก็ทำ damage เป็น 32,000เลย อ่ะดูต่อ ตีปกติจะอยู่ที่ 10,000นะ อันนี้ผมใส่แค่โทเทมนะครับ ตีปกติอยู่ที่ 10,000 ตีต่อครับปึ๊บ อ่ะเห็นไหม stack ขึ้นมา 2 ครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งปึ๊บ ก็จะแตก damage ก็ขึ้นมาประมาณ 20,000 อันนี้คือ damage จากโทเทมมันจะระเบิดขึ้นมาประมาณ 20,000เนาะก็คือผมตีธรรมดา10,000นะครับอ่ะดูต่อก็จะมี cooldown เล็กน้อยครับ เห็นไหมขึ้น 2 ระเบิดตึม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 นะครับ ก็จะแรงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวละครที่เหมือนกับเราเล่นปกติของเราอยู่ละ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนโทเทมเนี่ย มันได้ damage เพิ่มเข้ามาเฉยๆเลย ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Critical Guard Chest ซึ่งเป็นอันที่เราใช้อยู่แล้วก็เล่นปกติเห็นไหม10,000นะครับสองทีก็เป็น 20,000 แต่ว่าพอเป็นของอย่าง Two Space เนี่ย เรากด 2 ที 1 ใช่ไหมครับ อ่ะ 2 ก็กลายเป็น 40,000 เลยจาก 20,000 ก็คือ damage แรงขึ้นมา 2 เท่า ถูกไหมครับ ก็คือเราได้ passive เพิ่มเข้ามาด้วย อันเนี้ยก็เลยเป็นข้อดีเลยก็คือตัวอย่างเนาะ สรุปโดยรวมครับโทเทมเนาะมันทำ damage เพิ่มเติมตามการโจมตีปกติของเรา ซึ่งการโจมตีปกติของ double เนี่ยมันหลายฮิตมันเลยทำให้เราสามารถใช้งาน passive ได้ค่อนข้างที่จะไวครับ เพราะว่าถ้าเรากด M1 เฉยๆเนี่ยอู้กว่ามันจะครบ 6 มันก็นานใช่ไหมครับ เห็นไหม4 5 6 มันก็ตีหลายที ประมาณนี้แต่ว่า damage มันแรงถูกปะเหมือนกันเลย แต่ว่าทีนี้ถ้าเรากดไป M2 เนี่ย damage มันก็จะไวนะครับ ต่อมัน cooldown นิดนึงตึ๊ดๆๆเห็นปะขึ้นมา 2 ผมกดตีทีนึงก็ครบพอดีก็ระเบิดก็คือกด M2 2 ครั้งก็ระเบิดเลยนะครับมันเลยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตัว double ก็เลยใช้ฉายาค่อนข้างที่จะใช้ของโทเทมค่อนข้างที่จะคุ้ม อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ passive อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ passive ด้านขวาเนี่ยหรือว่าตัวอักษรสีแดงมันบอกว่าถ้าเราใส่ฉายาควบคู่กับฉายาของเบสแล้วนะครับมันจะทำให้มี damage แรงขึ้นเป็น ultimate damage ทีนี้ผมจะใส่ฉายาก็คือฉายากลางๆของเบสก็ได้ครับจะเป็นฉายาอย่าง Space of Oath นะครับเพื่อเอามาดูว่า damage ของมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะที่เราตีกันครับ อ่ะเมื่อกี้มันมี damage ของฉายาเพิ่มมาครับอ่ะอันที่2เนาะปกติ damage อยู่ที่ประมาณ20,000ใช่ไหมครับ pure ๆเนี่ย อ่ะเห็นป่ะมันก็ทำ damage เป็น ultimate damage ก็จาก 20,000 ก็กลายมาเป็น 50,000 เพราะว่าตีธรรมดาผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 10,000 ใช่ไหม โอเคประมาณนี้อ่ะเอาฉายาออกก่อนเห็นป่ะ โอเคเห็นไหมฮะ มันก็จะจาก 40,000อ่ะก็จะกลายเป็น 60,000 ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะครับ เห็นป่ะอ่ะอันนี้ 10,000 เนาะเห็นป่ะ โอเคเอา passive ก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับอ่ะ ตีระเบิดปุ๊บ เห็นไหมกลายเป็น 60,000 ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ damage จาก 20,000 กลายเป็น 50,000 ได้ขึ้นมาเลยขอแค่ใส่ฉายาเบสอันไหนก็ได้แล้วก็ฉายาเบสที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับก็จะเป็นฉายาอย่าง Undead Sealer ซึ่ง Undead Sealer ก็พูดตามตรงมันเป็นฉายา meta ในปัจจุบันเนาะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปเพิ่มเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขในการใช้งานนิดนึงนะครับ stat ของมันเลยก็คือ strength 25 dex 25 ก็คือตีธรรมดาแรงขึ้น strength บวกตีธรรมดาใช่ไหมครับ dex บวก skill ตอนนั้นเนี่ยฉายาเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect กับตัวละครเพราะว่า skill ก็ได้ใช้ M1 M2 ก็ได้ใช้นะครับแล้วก็มีโอกาส 25% เนี่ยที่จะอัญเชิญกราฟเบสมาทำ damage นะครับแต่ว่าใช้ mana 50 หน่วยแต่ว่าไอ้ mana 50 หน่วยตรงเนี้ย ผมมองว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเวลาที่ฉายามาทำงานอ่ะมันจะดูด stamina เพิ่มให้เราคืนอยู่ดีนะครับตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับขออนุญาตตีให้ดูนะ แปะ ฉายา อ่ะเห็นปะ ฉายามันแรงมากนะครับ เห็นปะ170,000ผมตีธรรมดาเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง cooldown นิดนึงนะครับอ่ะตีไปแล้วก็ตีธรรมดาไปเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเห็นปะแค่ระเบิดก็ 60,000 ละอ่ะนี่ดูนี่นะครับ อันนี้คือฉายาเฉยๆเลยนะฉายาทำ damage 100,000นะครับดังนั้นเนี่ยฉายาเนี้ยมันเลยเป็นฉายาที่ combo กับ Two Space มากๆก็คือ ไอฉายาทำ damage ฟรีๆมา100,000ดูด mana ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ Two Space พอใส่คู่กับฉายาเบส damage ที่ระเบิดออกมาเป็น ultimate damage ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดู combo ตรงนี้นะครับ จากปกติเนี่ยเราใส่ Two Space อย่างเดียวเราตี M2 2 ที damage อยู่ที่ประมาณ 60,000 เนาะประมาณ 40,000 45,000 40,000 50,000 ถ้าไม่ได้ใส่ฉายาทีนี้พอเป็น ultimate damage มาดู damage กันครับ เห็นปะกลายเป็น 76,000 นะครับ แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะเล่นแบบ damage รวมๆไปเลยใช่ไหมครับ อ่ะอย่างนี้แล้วก็ตีไปก่อนนะครับ ชึบ อ่ะ แส12,000นะครับมีระเบิดมีระเบิดมีฉายาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดยปกติภาพจะเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าเราตี2ที damage อยู่ที่ 180,000 ก็คือโดยรวม 200,000 นะครับจากปกติถ้าเราตีธรรมดาแบบว่าไม่ได้ใส่ฉายานี้ไม่ได้ใส่โทเทมนี้ ครั้งละหมื่นถูกปะครั้งละหมื่นเป็น 20,000 แต่เมื่อกี้ผมตีเนี่ยปึ๊บ นะครับ กลายเป็น 200,000 อ่ะนี่ดูภาพตรงนี้เลยครับ เห็นปะ กลายเป็น 190,000 ผมตีเป็น 190,000 เลยจาก 20,000 กลายเป็น 190,000 ดังนั้นเนี่ยทั้งฉายาทั้งโทเทมทั้งฉายาทั้งโทเทมมันก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็ combo กับตัวละครนี้มากๆเนาะบอกว่าวิธีการเล่นมันค่อนข้างที่จะคล้องแบบสอดคล้องกันเลยทำให้ตัวละครเนี่ย damage มันแรงขึ้นมากๆทีนี้นะครับวิธีการรำ combo จริงๆแล้วทำยังไงครับพี่สรุปแล้วผมใส่ฉายาครบแล้วเนี่ยวิธีการ combo ไงวิธีการ combo นะครับก็กดชินมังก่อนเลยแล้วก็กดนะครับเป็นนี่นะครับ กดชิมังเนาะเห็นป่ะสังเกตดูว่า ข้อดีของฉายาเนี่ยคือมาทำจำนวนฮิตเยอะมากแล้วมันก็จะทำให้ชิมังเราเก็บไวนะครับเห็นป่ะแป๊บเดียวเนี่ยผมทำได้เป็นล้านละ damage นะครับแต่ว่าเมื่อกี้มัน damage มันจะหายไปนิดนึงนะครับ หายป่ะ นี่ ง่ายมากนะครับ วิธีการเล่น นะครับเราก็จะอย่างนี้นิดนึงนะครับปึ๊บ นะครับ ประมาณนี้ ผมมองว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ damage ค่อนข้างที่จะไวนะครับ เห็นปะ ผมเล่น damage มันจะไวมากเลยแต่ว่า damage มันหายไปเพราะว่า มันจะมีบางจังหวะที่เรากด ulti แล้วมัน damage มันหายใช่ปะมันทิ้งระยะเวลานานไปนิดนึงนะครับนี่แล้วก็จะ combo อยู่แค่นี้เองนะครับประมาณนี้คือ ulti ทีนึงเนี่ย 350,000 แน่ๆนะครับก็คือจังหวะ ulti เนี่ยขาลงตอนชินมัง 350,000 ขาต่อยเข้าไปเนี่ย100,000ถ้าเกิดว่าประมาณทีนึงเนี่ย ulti ทีนึงเราทำ damage ได้แน่ๆจากชินมัง 500,000 นะครับ เนี่ยแล้วเราก็ทำ damage อย่างเงี้ยครับ1 2นะครับเนี่ย เห็นปะเนี่ยเวลาเล่นก็เล่นอย่างงี้แล้วก็ เห็นปะ300,000แล้วนะครับ combo หนึ่ง300,000ลงมาอีก 350,000นะครับเป็นเท่าไหร่เป็น 650,000อันนี้คือ combo ชุดเดียวนะครับจากไอเนี่ย จากท่า E แบบว่า E R V แล้วก็ M 2 2 T ก็คือทำ damage รวมกันแล้ว 650,000แล้วคุณคิดว่า1นาทีอ่ะเราสามารถทำได้เรื่อยๆกี่ครั้งอ่ะดังนั้น damage อ่ะ2 ล้าน 5 3 ล้านผมมองว่าง่ายมากๆแต่ว่าตัวละครเนี้ยมันนับ damage ยากเพราะว่าไอตอนกดเนี่ย ไอตอนกดท่า ulti เนี่ยเห็นปะ ถ้าไม่มีอันนี้นับเลยก็คือ มัน damage มันค่อนข้างที่จะแบบว่าไอ้ที่มันโชว์ตรงเนี้ยมันหายไปนะครับก็คือแบบว่าถ้าเราอยากจะวัด damage จริงๆบางทีอาจจะต้องบอกว่าอัดวิดีโอแล้วก็มานั่งดูย้อนหลังว่าเอ๊ะมันบวกกันแล้วมันได้เท่าไหร่เพราะมันจะมีช่วงที่ damage มันหายไปแล้วก็วัดยากนะครับไม่ได้เหมือนตัวอื่นที่ damage มันค่อนข้างที่จะแบบ เนาะนับต่อเนื่องกันนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการอธิบายนะครับว่า อัปเดตนี้เนี่ย Xtreme มันเล่นยังไงนะครับผม M2 สำคัญยังไง Two Space นะครับโทเทมใหม่สำคัญยังไงฉายาเนี่ยสำคัญยังไงอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้เล่นใน meta ปัจจุบันนะครับโทเทมก็ ตัวของเกียร์ก็ ของมันเลยนะครับของสามัญหาได้ไม่ใช่ของอีเวนต์สักอย่างนะครับใส่ deck แล้วก็ Two Space ซึ่ง Two Space กับฉายานะครับโดยรวมเนี่ยมัน combo กันเองทำให้ Two Space ทำ damage เป็น Ultimate Damage Undead Sealer ทำ damage 100,000 ฟรีๆแล้วก็บวก stat ค่อนข้างที่จะดีก็คือบวกแบบ บวก strength แบบว่า25ใช่ไหมบวกได้อีก20ซึ่งแม่งก็คือโคตรเยอะเลยเว้ยนะครับผมนี่ก็ให้ดูภาพอีกทีหนึ่งนะครับ2ที นี่เป็นไง 180,000นะครับก็คือตีไปกลมๆไป190,000ก็คือตี M2 2ที190,000แล้วก็ลำ combo ต่อนะครับก็ สุดอะผมใช้คำว่าสุดเลยเนาะก็คือ M2 2ทีแบบวิเดียวอะทำ damage ไปเลย200,000นะครับไอ้เป็นจุดที่ดีมากๆนะครับส่วนฉายาแล้วก็โทเทมนะครับก็โดยรวมเนี่ยมันจะมีวิธีทำอยู่นะครับก็คือเราต้องไปหา NPC ของ ตรงนี้นะครับทาจิบานะซึ่งทาจิบานะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือตึกไฟใช่ไหมครับนี่ NPC ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กด trade ก็กด trade ฉายาตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวของโทเทมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแต่ว่าผมทำไปละมันก็เลยหายไปนะครับก็2ชิ้นเนี่ยมันทำกับ NPC ตัวนี้นะครับของที่ใช้ทำก็ยังไงลองไปดูกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นเลยได้เลยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองดูกันนะครับลองคอมเมนต์กันนะครับว่าอุ้ยพี่อะไรผมแรงมากเลยนะครับแต่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันแรงกว่าเก่าแน่นอนเนาะเพราะว่า damage มันเด้งขึ้นมาเลย160,000จากการที่เรากด M2 2 ครั้งคือตัวละครมันใช้ M2 อยู่แล้วครับ ปกติเราก็จะกด M2 ครั้ง 2 ครั้งซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเรา M2 2 ครั้ง damage จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ใช่ป่ะแต่ว่าพอเราเปลี่ยนโทเทมเนี่ย damage ulti damage อะไรอย่างอื่นมันเท่าเดิมครับชินมังมันแรงอยู่แล้วตัวละครมันแรงอยู่แล้วแต่คุณคิดสภาพเอาว่าอยู่ๆมันทำให้ทุกๆ10วิเราสามารถทำ damage แรงขึ้นได้อีกประมาณ 160,000 ถูกป่ะเพราะว่า ตอนเนี้ยเกียร์ที่ผมใช้เนี่ย M2 2 ครั้ง damage จาก 20,000 เป็น 180,000มันเลยทำให้ damage มันแรงขึ้นมาจากไหนไม่รู้อ่ะแบบ ขึ้นมาเลยอ่ะ160,000แบบฟรีๆดังนั้นเนี่ย นะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ meta ในปัจจุบันผมมองว่า ก็ยังตึงอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องเรียนรู้วิธีการ combo เล็กน้อยซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าวิธีการ combo ไม่ได้ยากมากนะครับกดใช้ท่านั้นท่านี้นะครับก็ มีความคิดเห็นยังไงนะครับผมอยากจะดูรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไปที่ใต้ล่างคลิปนะครับยังไงก็วันนี้ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ไปละนะครับ สวัสดีครับ